สวัสดีลูกค้าที่ซื้อตัวกลอนประตูดิจิตอลนะคะของ CHOOZE ไปแล้วนะคะ รุ่น WFF ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมาสอนการใช้แอพพลิเคชันนะคะที่ควบคู่กับเครื่องนี้นะคะ ตัวแอปพลิเคชันนะคะ หน้าตาเมื่อลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันด้านล่าง 4 ฟังก์ชันนะคะ เบื้องต้นเนี่ยลูกค้าสามารถปลดล็อกผ่านตัวกลอนด้านบนตัวนี้ได้นะคะ โดยการหากมีเพื่อนนะคะ มากดตัว 4 สี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ตัวนี้จะกระพริบเลข 5 นะคะ มือถือของเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะตัวนี้คือต่อ Wi-Fi ของที่ห้องอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถกดปลดล็อกตรงสีเหลืองได้เลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ confirm ค่ะ เครื่องก็จะมีการปลดล็อกให้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้บลูทูธนะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะ alarm เตือนนะคะ ว่ามีการ unlock ค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะปลดล็อกให้เพื่อนที่อยู่หน้าบ้านได้แล้วนะคะ ตัวนี้หากสไลด์ทางด้านซ้ายนะคะ และคลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะได้เลขมาชุดหนึ่งนะคะ ชุดนี้จะอยู่ได้ 5 นาทีอย่างที่เขาเขียนไว้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเอาเลขตัวนี้ให้เพื่อนเขากดเข้าบ้านได้เลยนะคะ 7 5 1 9 5 0 นี่ค่ะ ปลดล็อกได้แล้วค่ะ ค่ะ หลังจากปลดล็อกนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะเขาจะมี alarm เตือนนะคะ ถ้าลูกค้ารำคาญก็ปิดได้เนาะพอปลดล็อกผ่านรหัสนะคะ ชั่วคราวได้แล้ว ตัวนี้ก็คือปลดล็อกผ่านแอปได้แล้วนะคะ ฟังก์ชันด้านล่างค่ะ ฟังก์ชันด้านล่างนะคะ จะเป็นการ alarm นะคะ ตัวนี้ alarm เตือนนะคะ หากมีคน อย่างนี้นะคะ จะมีเตือนมาว่า low battery นะคะ ก็จะมีการ alarm นะคะกระพริบเตือนบอกนะคะ ส่วน user นะคะ ลูกค้าที่ต้องการเพิ่มสมาชิกในบ้านนะคะ ว่าใครบ้างเป็นใครอย่างเงี้ยนะคะ ก็ add ได้เลย ตัวนี้เพิ่มใส่ชื่อสมาชิกนะคะ ชื่อ A อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใส่นิ้วเข้าไปนะคะ ใส่เพิ่มได้หลายนิ้วเลยนะคะ 10 นิ้วเลยตามที่เขาต้องการก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่ม password ของเขานะคะ แล้วก็ตัวคีย์การ์ดของเขาเองนะคะ ก็คือชุดนี้ทั้ง 3 ชุดนะคะ เป็นของคนชื่อ A คนเดียวเลยนะคะ แล้วก็ save เรียบร้อยค่ะ ใส่หน้าคนก็ได้นะคะ ใส่หน้าของผู้ใช้ แล้วก็เพิ่มอีกคนหนึ่งนาย B นะคะนาย B ก็นิ้ว 10 นิ้วเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ password เขาจะเอากี่ชุดก็ใส่ไปนะคะ ตัวนี้ ส่วนฟังก์ชันที่ 3 นะคะ Record ค่ะ ตัว Record เนี่ยมันจะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ถ้า เราอยากทราบว่า 17:57 นาทีใครเป็นคนเข้านะคะ ตัวนี้มันจะขึ้น 301 ตัวเลขจะขึ้น run ตามที่เรา add ระบบ user นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครนะคะ ถ้าเราไม่ได้จดไว้ตั้งแต่แรกเนาะ ตอนที่ใส่ user ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ run ไว้แต่แรกเราก็มาดูว่าของใคร สมมุติว่าเบอร์ 11 เป็นของ คนชื่อแฟนอย่างนี้นะคะพอเราเปลี่ยนเราก็กดนะคะ กดที่ดินสอปากกาข้างๆเนี่ยค่ะ พอกดเข้าไปเราไปเปลี่ยนชื่อเป็นแฟน แล้วเราก็ save นะคะ พอ save เรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอหลังจากนี้อีกวันหนึ่งเป็นวันศุกร์เนี่ย จากเลข 11 จะกลายเป็นแฟนทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเห็นไหมคะนิ้ว แล้วมันก็จะแจ้งนะคะว่าเป็นนิ้วหรือว่าเป็นรหัสเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ ก็จะแจ้งไว้ข้างๆ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นเลข 11 เลข 2 เลขอะไรอยู่นะคะ ก็จะเป็นเลขที่เรา ยังไม่ได้แก้ไข ถ้ายังไม่ได้แก้ไขเนี่ยเขาก็จะมีปากกาให้สำหรับลูกค้าไว้แก้ได้เลยนะคะ ก็เปลี่ยนชื่อได้เลย ทีนี้เราก็จะสามารถดู record ตามชื่อของคนได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดให้ดีลูกค้าสามารถจดไว้ตั้งแต่ตอน add user ตอนลงทะเบียนเครื่องอะค่ะเป็นแอดมินเครื่องต่อจากด้วย user ตรงนั้นลูกค้าก็จดไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ temporary password ค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถ add แล้วก็ใส่วันเวลาได้สำหรับแม่บ้านนะคะ เราต้องการให้รหัสแม่บ้านและแม่บ้านอยู่ได้วันไหนถึงวันไหนนะคะ กี่โมงถึงกี่โมงใส่ไปเลยนะคะ end time start time นี่ค่ะ 2020 เดือนอะไร วันอะไรช่วงกี่โมงนะคะ แล้วก็ตามด้วยกี่นาทีค่ะ check in check out ได้นะคะสำหรับแม่บ้านหรือว่าเป็นคนที่มาอยู่ชั่วคราวนะคะ แล้วตัวนี้ก็สามารถ send SMS ได้นะคะ ไปให้เขาได้ ใส่เบอร์นะคะ อ่ะทีนี้ หมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแบตเตอรี่โชว์นะคะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ และหากต้องการแชร์นะคะตัว มือถือนะคะไปให้เครื่องลูกนะคะ หรือเครื่องต่างๆในบ้านได้ใช้นะคะ ให้กดทางด้านขวาค่ะ ขวาบนนะคะ ที่เป็นรูปดินสอนะคะ และกดตัว Share Device ค่ะ Share Device เสร็จแล้วเนี่ยให้กด Add Sharing นะคะ และใส่ตัว Account ของโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งได้เลยนะคะ ซึ่งอีกเครื่องหนึ่งจะต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กด Done ค่ะ เรียบร้อยค่ะ